สวัสดีสมาชิก StartUp Advisor ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับมาในเรื่องของการโอนย้ายความเสี่ยงครับ หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องของ Emergency Cash ไปแล้วนะครับผมผมเปรียบเสมือนถังน้ำนะครับหนึ่งถังนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับถ้าเกิดถังนี้นะครับเรามีน้ำจนเต็มแล้วนะครับ เราก็รู้สึกพอใจแล้วนะครับผมอันนี้เปรียบเสมือนเรื่องของความมั่นคงนะครับ แล้วต่อมาแน่นอนครับถ้าเรามีหนึ่งถังแล้วนะครับ เราก็ต้องอยากมีถังที่ใหญ่ขึ้นเป็นสองถังสามถังหรือเป็นถังน้ำนะครับ แท้งน้ำนะครับ อันนี้นะครับเปรียบเสมือนในเรื่องของความมั่นคงนะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมองในเรื่องของการลงทุนต่างๆนะครับ การทำให้เงินงอกเงยนะครับ แต่คนมักลืมไปครับว่าถังแต่ละใบนะครับ มันก็มีความเสี่ยงเช่นเดียวกันนะครับเผื่อถังรั่วถังแตกนะครับผมหรือถังเกิดชำรุดเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือในเรื่องของความเสี่ยงนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของการโอนย้ายความเสี่ยงนั่นคือ การลดความเสี่ยงในการที่เราจะทำให้ถังเนี่ยแตกช้าลงนะครับผมหรือเราเอาอะไรไปอุดถังนั่นเองนะครับผมถ้าเปรียบเสมือนกับชีวิตของเราเนี่ยในเรื่องของการประกันสุขภาพนะครับผมประกันอุบัติเหตุประกันโรคร้ายแรงนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับขอคุยของภาพรวมก่อนนะครับ อย่างที่ทราบนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ผมขออนุญาตอธิบายภาพรวมกว้างๆก่อนละกันนะครับ ส่วนใหญ่คนก็อยากรู้ว่านะครับแบบประกันมันเป็นยังไงอะไรยังไงล่ะนะครับ วันนี้นะครับจะไม่ได้คุยเรื่องนั้นนะครับ เป็นหลักนะครับ จะคุยเรื่องของข้อที่หนึ่งครับเรื่องของความแตกต่างก่อนนะครับ ระหว่างค่ารักษากับค่าชดเชยนะครับ แน่นอนนะครับ เวลาเข้าโรงพยาบาลนะครับ ต้องมีคำถามว่าอ้าวได้ค่ารักษาเท่าไหร่ล่ะ เบิกได้ไหมล่ะนะครับแล้วได้เงินสดค่าชดเชยที่ไม่ได้นอนโรงพยาบาลเนี่ยนะครับผมได้กี่บาทต่อวันล่ะเนี่ยครับบางคนบางคนนะครับ ตรงนี้นะครับถามนี้ก็ยังยังแบบว่างงๆอยู่นะครับผม คลิปนี้นะครับจะมีคำตอบให้ครับ ข้อที่สองนะครับต่อมาในเรื่องของประกันสุขภาพนะครับ มีคนชอบถามว่าอ้าวแล้วเบิกอะไรได้บ้างล่ะนะครับ นอนโรงพยาบาลเบิกได้ไหมไม่นอนเบิกได้ไหมเป็นโรคร้ายแรงนะครับ เบิกได้ไหมอะไรยังไงนะครับ คลิปที่สองตัวนี้นะครับ ก็อธิบายชัดเจนนะครับ เป็นภาพรวมเช่นเดียวกันนะครับ และคลิปที่สองนี้นะครับ นอกจากภาพรวมแล้วนะครับ ผมในคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ผมยังมีตัวอย่างแบบประกันให้ดูอีกนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ถ้ายังไม่ดูนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เรื่องที่สามครับในเรื่องของโรคร้ายแรงนะครับ เป็นมะเร็งนั้นต้องยังไงเบิกค่าชดเชย เบิกเป็นแบบเจอจ่ายจบ หรือเดี๋ยวนี้เคยได้ยินโฆษณาเจอจ่ายไม่จบนะครับผมหรือเป็นนอนโรงพยาบาลอะไรยังไงนะครับ ลองดูได้ก็แล้วกัน คลิปสุดท้ายนะครับในเรื่องของความแตกต่างระหว่างประกันอุบัติเหตุนะครับ ค่าชดเชยกับค่ารักษานะครับ อันนี้แบบผมเผยไว้นิดนึงแล้วกันนะครับ อันนี้คือไม่นอนโรงพยาบาลอยู่อยู่บ้านนะครับ ก็ได้เงินสดด้วยนะครับ ทั้งหมดนะครับเป็นการแนะนำดู YouTube List นะครับของการโอนย้ายความเสี่ยงนะครับ เป็นภาพรวมนะครับ เป็นจุดเป็นจุดเริ่มต้น หรือผมเรียกว่าเป็นกระดุมเม็ดแรกของการเข้าใจในเรื่องของความเสี่ยงต่างๆนะครับ ก็คลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับผมโอนย้ายความเสี่ยงสำเร็จนะครับผม ลดโอกาสที่ทำให้ถังเรารั่วน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ จะบอกว่าไม่มีรอยรั่วเลยมันคงเป็นไปได้ยากนะครับ เพราะทั้งอายุขัยทั้งเวลานะครับ ที่เปลี่ยนไปความเสี่ยงก็ต้องเปลี่ยนไปเช่นเดียวกันนะครับ ก่อนจบครับขอแถมนิดนึงครับผมจุดหมายของการอบรม Startup Advisor นะครับผมก็คือจุดหลักนะครับ สนุกและไปต่อสนุกคืออะไรครับ บางครั้งนะครับ อาจจะไม่ได้รู้ทั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อเนื้อหา หนึ่งร้อย นะครับ บางคนนะครับ เนื่องจากพื้นฐานที่ต่างกันนะครับ อาจจะรู้ ห้าสิบ บางคนอาจจะรู้ หกสิบ เจ็ดสิบ นะครับ แต่ขอให้เราไปต่อด้วยกันเรื่อยๆนะครับผม เน้นอยากให้สนุกแล้วก็ค่อยๆทำความเข้าใจนะครับ ไปต่อเนื่องนะครับ ถ้าคุณศึกษา สาม เดือน ห้า เดือนนะครับ ปีหนึ่งนะครับ คนที่มีโอกาสศึกษาปีหนึ่งเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะเรียนรู้และเข้าใจมากกว่าคนศึกษา สาม เดือนแน่นอนนะครับผม คลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคนเก็บเงินสำเร็จแล้วก็ช่วยคนอื่นเก็บเงินสำเร็จนะครับผมครับ อย่าลืมเข้าไปดูใน YouTube List แล้วกันนะครับผมครับ สวัสดีครับ